ครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็นะ เย็นแล้ว ฮะ ข่อยฮู้งานดี อันใดมีงานเฮ็ดข่อยค่อยมา บ่คือพ่อใหญ่ชัยเด้ เลอะเทอะเปื้อะเปื้อน เออ เพิ่นบอกใดเอาของซั่นเด้ บ่ฮู้จักพลิกแพลงเด้ เจ้าบ่ต้องจ่ม เจ้าบ่ต้องจ่ม
นอนตื่นแล้วบ่
บ่ได้นอน นั่งเล่นอยู่หลังบ้าน
ข้อยคือไปว่าคือบ่เห็น
ข่อยนั่งเล่นอยู่หลังบ้าน ได้ยินเสียงรถเจ้าละปื๊ดปาดปื๊ดปาด ข่อยเลยย่างออกมา เอ้า รถมาแล้วตัวนี้วะ
ก็ข่อยไปหน้าบ้าน กูบ่ได้ไปหลังบ้าน
เรื่องของเจ้า โอ้ ตอนนี้ท่อมาส่งครับผม นะ เนี่ยครับผม เนี่ยมันต้องสั่งมาแบบนี้ 3 นิ้วใหญ่เกินไป เห็นไหม เขาบอกเจ้าแล้ว
พอดีท่อ 3 นิ้วน่ะ ท่อส่งมันน่ะนะ
อู้ เลอะเทอะ เลอะเทอะ
ท่อมันใหญ่ ส่งออก ส่งออก เดี๋ยว
แล้วเจ้าสิเอาใส่ไสบัดนี้ฮะ
ถึงที่แล้ว ท่อส่งที่แล้ว ถึงทางนี้แล้ว
<laughs> คือบ่บอกให้เพิ่นยกลงให้โลด เพิ่นมี อุ้ย เจ้าก็เลยยังสิมายกอีกอยู่
มันได้ปรับคออยู่ ปรับลงได้ มันได้ปรับของเขาอยู่
บ่ อันนั้นแหม อันกลางอันแหม เออ สองท่อกลางก็ให้เพิ่นยกลงวางให้โลดเนาะ โอ้ย พ่อใหญ่ชัยเอ้ย
มันได้เร่งอยู่ว่ามันได้บ่ได้
มันได้อยู่แล้ว แล้วเฮามาปรับท่อเอา โอ้ย
ใช่ ตัวนี้มันสูงกว่าเด้ ถ้าท่อปูน
เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง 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 บัดยามเถียง บัดยามเถียงน่ะเก่งซั่นดอก
ก็ไปเบิ่งว่ามันท่อมันสูงปานใด
หัวหน้า สิเว้าสู่ฟัง มันต้องสูงกว่าอยู่แล้ว มันต้องสูงกว่าอยู่แล้ว
สูงส่ำนี้ เพราะว่าท่อมันต้องเอียงมา เจ้าเอาสูงส่ำนี้ ท่อไป มันก็โจกโกหม่องครึ่งเดียวนึง เขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้ให้มันสุดขอบไปเด้ เขาเจ้าให้มันเกือบฮอดปากท่อเอียงนั่นน่ะ
ข่อยสิเว้าสู่เจ้าฟัง เอาไว้หม่องกลางก็ได้ ท่อน้ำซึม
ท่อตรงกลางนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันต่ำมันน่ะ เขาทำสุดดินสูงก็ต้องเอาดินออกก่อน
ขุดลงไปก็ถืกน้ำออกบ่อตัวหัวหน้า
บ่ถืก นี่ล่ะ
โอ้ยหนัว เถียงเลยบ่ เถียงเลยบ่
เถียงเลย มันเจ้าน่ะมันซอยโยก
บ่แล้ว บอกให้เพิ่นยกลงแล้วก็แล้วเด้
น้ำออกบ่อ
น้ำออกบ่อพี่ เออ ผมก็เลยบอกว่าเอาไว้ส่ำนี่ละ น้ำค่อยบ่ออกบ่อ
ลงสองอันเลยบ่า เริ่มแล้วครับ เริ่มสองเลยบ่
ฮะ วางทีละอันก็ได้สองท่อหั่นน่ะ
วางคู่บ่ได้บ่วะ
วางหน้าวางหลังก็ได้
มันต้อง
โค้งไปหาเอา
โอ้ คือใส่ท่อหลายแท้ สูตรเจ้าเด้อ
อาจารย์ข่อยสิเอามาติหัวหน้า
เอาลูก นี่ยกลงนี่ให้นะครับ มองนี่บ่อหนึ่งกับบ่อนี่บ่อหนึ่ง
<laughs> ข่อยว่าแล้ว
ครับ
เนี่ยข่อยบอกเจ้าแล้ว
ถ้าปกติเนี่ยเขาได้วางซิกแซกมันสิเดินท่อหลาย
เออข่อยสั่งมาสี่อันพุ้นน่ะข่อยวางแผนไว้แล้ว
เออ
<laughs>
เจ้าลงพาน่ะลุงเจ้าสิบอก เออเขาสิไปบอกว่าเจ้าเป็นคนว่าง
เออข่อยนี่ละ
เพราะฉะนั้นเขาสิว่างคู่ตรงมุม
<laughs> ก็วางคู่นี่ก็ได้หัวหน้าเข้าใจบ่
มันว่างคู่บ่ได้บ่แม่
ได้เพียงว่าสิบ่ได้
เดี๋ยวลงเบิ้งเดี๋ยวเพิ่นเบิ้งก่อน
วางคู่แล้วปิดฝาตัวหัวหน้า
ตัว
โอ้ปวดพวกบอกว่าบักแตงเว้าแล้วมาเถียงกาวก็บ่สั่งมาเด้นี่สิไปเอากาวเฮือนข่อยอีก
นี่รถลุงนี่ป๋องบ่เริ่ม
โอ้ติ
ป๋องบักใหญ่นึง
เดี๋ยวเพิ่นยกลงให้รถนี่เออเฮาค่อยบ่ได้ยกลง นี่ครับผมเนี่ยครับคนมักเถียงอีหลีเด้อครับผม <laughs> ข่อยบอกเจ้าแล้ว
ว่า
อันนี้ผู้ข่อยคุยกันนะครับ FC เด้อ
บ่
บ่ได้ให้กันคุยกันครับผมแต่เรามักเถียงข่อยซื่อครับ
เจ้าให้
เพราะอย่างนี้เรามักเถียงข่อยซื่อครับ
แม่นตัวคอยว่าเบิ่งเบอร์ดับมันอยู่
หัวหน้าถ้าเพิ่นยกลงให้อัน ถึงเฮาสิวางระดับเฮาสิยกแบบใดเฮาไปยกอยู่ข้างล่างมันสิง่ายกว่า
มันบ่ง่ายดี
ถ้าเจ้ายกลงไปแต่ข้างล่างไอ้ข้างเทิงนี่มันสิยาก
เดี๋ยวเพราะว่าไงมันลงไปในดินเล่นแล้วมันลงไปก็ยวบแล้วก็ยกยาก เจ้าต้องวัดองศาจากปากคอลงมาน่ะ ต้องให้ปากคอเท่ากับปากเอทอทรงงานพอดีมันจังโดดลงมาเนาะ
เจ้าจะไปคิดหลายปานนั้นหัวหน้าอยู่ข้างล่างมันปรับได้อยู่
เออเดี๋ยวลงรถพี่คอยจะให้เพิ่นปรับผู้เดียว
เว้าแล้วเถียงอีหลีเด้อเดี๋ยวบัดนี้นะพ่อใหญ่อันนี้แหม
เออ
เออ
เอาลงมองไหนบอกเพื่อนบัน
เอาลงนี่แหละครับพี่ลงนี่
เอาเสียงครับ
ลงเบียดเลยครับลงเบียด
เปลี่ยนพุ่มดีบ่เฮ้ย
เพราะว่านี่เพราะฉะนั้นตอทอลงนี่ได้พี่ เออ
อันนี้นะ
ครับผมเบียดลงนี่แหละครับ นี่แหละครับ
ลงได้ลงได้
ลงได้ครับผมลงได้ครับ
ว่าง
เออนั่นอันนึงเบียดไว้หันได้บ่
เปลี่ยนลงเหมือนเดิม
เออน่ะ ต่อลงมานี่ อันนั้นก็ต่อลงมาหัน
ที่
แม่นบ่ซั่นน่ะ
บัว
อู้เถียงอีหลีนะผัวเจ้าเถียงเถียง <laughs>
จ่ายเพิ่นไปเพิ่นพร้อมเด้อ
ฮะ
จ่ายเพิ่นพร้อม
บ่ <laughs> บ่จ่ายเด้บ่จ่ายมาจ่ายกันก่อน
จบงาน
เดี๋ยว
ออกมาแล้ว
ข่อยหยอกเลยซื้อมาจ่ายกันก่อนเว้ย
นี่คอยเขาลงแล้วคอยนึงมีเปอร์เซ็นต์
อันเก็บเงินน้ำผู้ผุนนะครับ <laughs>
มันบ่
บ่ครับพี่นั่นน่ะมันออกบ่ โอ้ยอันตาน้ำอยู่นี่ต่ำคือหยังนี่ น้ำมันออกบ่ อันนั้นออกบ่พวกผมเอาน้ำออกแต่ก็เศร้าได้รอบนึงอ่ะ
ตาน้ำอยู่ต่ำ
ตาน้ำอยู่ต่ำครับ
ไม่ต้องขุดเอาออกหน่อยเดียว
อันนี้เคลียร์ออกหน่อยเดียวก็วางได้แล้วหัวหน้า เออ อันนั้นต้องถมขึ้น ฝั่งนั้นต้องถมขึ้น ขับบ่เป็น
ไปก็บ่เป็น
ผู้ใดขับรถไถเป็นวะ
โอ้ย
เออ อ่ะ โทรเอิ้นพ่อใหญ่พงษ์มาขับรถไถดันลงนี่นี่จะครับ
โอ้ย มันสิให้แล้ว กลับมาเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็ตีรถกลับได้บ่
เออ เสร็จแล้วเอาเมือตัว
ได้บ่
ได้ พออยู่ดอก
ได้บ่
ได้ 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 เอาลงเลยครับ ลงเลยครับ บ่ล่ะ ได้อยู่ เนี่ย เบียดกันไว้นี่นะ พี่เดินหน้าอีกหน่อยนะ เดินหน้าอีกหน่อยนะ เออ มา
เออ พี่ละ
นาน พอดีเป๊ะ ถืกว่าบ่นี่ เถียงอีกแม่
หินมาห้อง
เถียงอีกแม่
เถียงแล้ว เพราะว่ามันต้องห้องดินขึ้นอีก ต้องเอาหินลงพื้น เอาหินลง
เอาทรายห้องครับ
หิน
ทราย
หิน เจ้าจะโทรคุยกับวิศวกรออกแบบห้องน้ำบ่ เจ้าสิได้ยกเลิกแบบ
โอ้ ภาษาวิศวกรออก เจ้าบ่ต้องเอาวิศวกรมาดอก วิศวกรเขาเจ้านั่งเขียนอยู่พุ้นอ่ะ
ค่อยโทรหาวิศวกร ถ้าน้ำท่วมยังโทรวิศวกรบ่ได้
ฮะ
ถ้าน้ำมันท่วม มันบ่ไหล มันถึงโทรวิศวกรบ่ได้
วิศวกรเพิ่นนั่งเขียนอยู่ เพิ่นบ่ได้ลงมือทำดอก
อ่ะ รอคุยบ่
ขอยบ่คุย ขอยบ่คุย ขอยบ่คุยกับวิศวกร
โฟร์แมนนะ
ข่อยโฟร์แมนได้นี่ อยู่กับหน้างานได้นี่นะ
แล้วเจ้าเอาแบบมาจากไสบัดนี้เฮ็ดงาน
ฮะ
มันก็ต้องมีวิศวกรออกแบบให้เลย เจ้าบ่ออกแบบเจ้าสิไปคุมงานจังได๋
อันนี้แบบมาจากพ่อใหญ่พล เจ้าสิเถียง เจ้าไปคุยกับพ่อใหญ่พล เว้ย
บ่เกี่ยวกับข่อยเด้อ ข่อยบ่ได้เว้าเด้อคำนี้ เจ้าเว้าเองเด้อ ข่อยบ่ได้เอ่ยเด้อ เจ้าเอ่ย
ข่อยเอาแบบมาจากพ่อใหญ่พล คุยกับพ่อใหญ่พล
เอ่ยเด้อ
คุยกับพ่อใหญ่พลโดยตรงเลย แล้วว่าน้อยงานเจ้าพ่อใหญ่พลได้พวกข่อยเถียงกันอยู่
แล้ว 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 มื้อนี้ละแล้ว มื้อนี้ละแล้ว
อ่ะ
เฮ้ย คือบ่เห็นสามกว่าวะ
เนาะ บ่เป็นหยังนะหัวหน้า อันนั้นเอาไว้ข้างๆ อะ มันง่ายที่สุดแล้ว มันง่ายแล้ว มันปรับได้ง่าย
เจ้าว่าทางนู้นน่ะมันตื้น คือบ่ลงที่โลด พอลงที่โลด
บ่ บ่ ทั้งทุนอีกกันเด้
ยิ่งมากสิ
บ่ วางแผนน่ะถูกแล้ว
โอ้ย
เจ้าสิมาอุยุอาญากันยังอยู่นี่
โล่งๆ นี่นะ
สิมาอุยุอาญากันยังอยู่นี่
โอ้ย มันโล่งๆ นี่นะ จัก ของมันโล่งมาดิ บอลก็บ่เอาลงนี่ จะมาไปกลนดินลงไง
ไปเอา
ไปกลนดินลง
เดี๋ยว ไป ถ้าอยากได้หิน ไปเอาหินมาใส่ แต่ข่อยอยากได้ทราย เอาทรายมาใส่
เขาเอาหินห้อง
อ่ะ อีกคนนึงเอาหิน
ไปเอา ไปเอา ไปเอาทรายมาว่างก่อนหัวหน้า
เครื่องบ่
เออ
ใส่เครื่องคิว เครื่องคิวบ่
เออ <laughs> เต็มพอดี
พอดีแล้วพี่ หินบ่อหนึ่ง ทรายบ่อหนึ่ง
หินน่ะ น้ำมันสิบ่ซึมเร็ว ถ้าเจ้าเอาทรายมาตันไว้อะ มันสิซึมเร็ว ทรายมันก็แน่นคือกัน
เขาบ่ได้หิน เขาให้มันระบาย ให้มันซึมออกข้างใต้
กะฮู้อยู่ กะทรายมันก็สิซึม
เว้ย ดินดาน โอ้ย คนละมือ
เจ้าฟ้าวเมือเด้อ เดี๋ยวครอบครัวให้ย้ายอีกเด้อนี่ เถียงกันอยู่เด้อ เจ้าฟ้าวเมือเด้อ
ต้องให้เพิ่นลงซ้ำเมือไปจะตัวครับ ดูหน้า
โอ้ ซ้ำเมือเลย
เอาซ้ำเมือเลยบ่
บ่ ถ้าถมดินขึ้นซ้ำนี่มันก็บ่ไหลแล้วครับ
มันบ่ได้นั่นหรอกครับ น้ำข้างนอกก็บ่มีผลหรอก
บ่มีผล
ของงอ
ข่อยก็เอามา มันก็ถือกับตัว มันก็สิได้งอมานี่อันหนึ่ง งอมานี่อันหนึ่ง โอ้ เถียงขนาดบ่เถียงเด้อ กลัวจะได้เถียงเขาดิ
เด้อครับ ของงอประมาณหน่อย
เถียงอีหลีได้บ่เถียงอะนะ
ข่อยก็ยังมาข่อยจ้าง
ถ้าให้ได้เถียงอะ
ข่อยจ้างสร้างไม่เห็น
ไปบัดนี้ ไปเอาหินมา ไปบัดนี้ ไปเอาทรายมาบัดนี้
เถียงเพื่อที่ได้รู้ว่าปัญหาข้อไอ้เหตุ
ฮะ เขาหาบทสรุป เขามาปรึกษา เขาไม่ได้เถียงกัน เออ เขาหาบทสรุป เขาไม่ได้เถียง
เขาไม่ได้เถียง
แต่เจ้าก็สู้ เจ้าจังได๋ก็เจ้าก็สู้ข่อยบ่ได้ดอก
หลายเที่ยแล้ว
ค่อยดังกว่า
เออ เสียงข่อยดังกว่า
ยังไงค่อยก็ดันทุรังดังอยู่ก่อน
ฮะ เว้ย อย่าว่าจังซั่น ไม่ใช่อันนี้แหม ดันทุรังเปล่าวะ
ดันทุรังดังไว้ก่อนนะ
เออ นี่
โอเคครับผม อันนี้ก็
โอ้ กรุงเทพ
เป็นแบบนี้แหละครับ 10 นาทีแล้ว ก็เอาแบบนี้แหละครับ บทสรุปแล้วนะครับผม อันนี้ต่อลงนี่ให้ซึม อันนั้นต่อลงนั้นให้ซึมนะครับผม แล้วอีกสองถังเอาไว้แบบน้ำห้องน้ำ เวลาล้างห้องน้ำ เวลาล้างเท้าล้างอะไร ก็ให้มันลงนั้น ก็ให้มันลงสองท่อนี่นะครับ เอาไว้ข้างๆ ต่อมาจากห้องน้ำครับ ไอ้ท่อ 3 นิ้วก็เอามาต่อจากห้องน้ำครับผม เป็นที่ระบายน้ำไง ที่ระบายน้ำมาลงถังนี่ครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันไหลอ่ามไปทั่วครับผมนะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับผมนะ อันนี้คือเราสั่งของมาเฉย เราไม่ได้ทำครับผม เพราะว่าลุงจ้างช่างทำครับ ถ้าเราทำหมดเดี๋ยวช่างไม่ได้ทำครับผม
สรุปนี่อาชีพไม่ได้ทำแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ เรามาคุมงานเฉยๆครับ โฟร์แมนครับ โฟร์แมน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ 11 นาทีแล้วครับผม อย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์ทีพีนะครับผมนะ ทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับผม อย่าลืมสั่งในนามชิดปากแปรด้วยครับพี่น้องเด้อ โอเคครับผม สวัสดีครับ